ก็กิจกรรมที่เขาชอบนะคะ ส่วนมากก็จะเป็น outdoor ชอบไปเที่ยวทะเล ชอบไปเล่นทราย แล้วก็ชอบไปที่สวนสัตว์อะค่ะ เขาก็จะชอบไปดูสัตว์ต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าบางทีเนี่ย อย่างไปทะเลอย่างเงี้ยค่ะ ยุงทะเลก็ชุม แล้วก็พวกแมลงต่างๆก็เยอะ หรืออย่างไปที่สวนสัตว์เนี่ย บางทีมุมบางมุมเนี่ยมันจะมืดแล้วก็อับอะค่ะ น้องก็จะแบบว่าโดนแมลง โดนยุง หรือว่าสัตว์ต่างๆที่เป็นสัตว์ปีก หรือว่าอาจจะเป็นมดอย่างเงี้ยกัดพอกลับมาบ้านปุ๊บอาบน้ำให้อ้าว มันเป็นแผลอย่างเงี้ยค่ะ เยอะเลย บางบางตุ่มแล้วก็กว่าจะหายมันนาน คุณแม่ก็จะกังวลเรื่องเรื่องพวกแผลเป็นพวกนี้ค่ะ สนใจเลยค่ะ เพราะจริงๆแล้วเวลาที่พาเขาไปไหนหรือว่าอยู่ที่บ้านหรือพาเขาไปเที่ยว outdoor อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าเขามีตุ่มหรือว่ามีแผลอย่างเงี้ย แค่เห็นว่าเขามีตุ่มขึ้นนะคะ คุณแม่ก็ไม่สบายใจแล้ว เพราะว่ากลัวว่าเขาจะแบบว่าคันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผลิตภัณฑ์อันนี้เหรอคะที่เป็นตัวช่วยคุณแม่ Cool Kids Soothing Gel ก็ดีนะคะ ขนาดกำลังพอเหมาะเลยค่ะ